เส้นทางนี้แม้ว่าฝันมันจะเลือนลางและมันคงง่ายที่ยอมแพ้ไปตัวตนของเราไม่มีฝังลึกลงในใจไม่มีวันที่มันจะเปลี่ยนไป
เอาละก็กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ที่เคารพแล้วก็รักทุกๆท่านผมนะ วันนี้นี่เราก็พาทุกคนไปอยู่กันในเกม sdgo อีกเช่นเคย แล้วก็วันนี้ผมนะเราก็อยู่กับตัวละครอย่าง Atlas Gundam เป็น Mobile Suit rank SR ผมนะ ซึ่งตัวนี้นี่เราสามารถที่จะหาจาก ตู้ 79 ผมนะ แล้วก็สามารถแลกได้จากกิจกรรมรายเดือนของผมนะ ที่ใช้สิทธิ์แลกซื้อในราคา 7 ล้าน GP นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ไม่ธรรมดานะ เพราะว่ามาจากซีรีส์ของ Thunderbolt นั่นเองผม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีโหมดการเล่นอยู่ทั้งหมด 2 โหมดนะ อันนี้คือโหมดที่ 2 ผม เป็นไง เท่ไหม ถ้าเป็นโหมดแรกของเขาเนี่ยมันจะยืนอยู่บนคล้ายๆ backpack เลยนะ เนี่ย เป็นไทยใต้น้ำผมนะ แล้วสีที่คุณเห็นเนี่ยก็คือสีของการ custom ขึ้นมาผมนะ แล้วก็ลงเงา 60%นั่นเอง ก็ถือว่า ไม่ธรรมดานะ อ่ะ ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของ skill แล้วก็อาวุธของ Atlas Gundam ผมนะ คืออยากจะบอกว่าครั้งก่อนเงินมีอย่างเยอะ แต่ว่าผมไปลองเสี่ยงโชคถือว่าจะได้ Infinity Justice Gundam Type 2 ผมนะ แต่ว่าไม่ได้ <laughs> อย่างเกลือเลยผมนะ เหลืออยู่ 500 กว่า GP นั่นเอง โอเค นอกเรื่องไปละ อันนี้จะเป็นเรื่องของ skill ผมนะ ก็จะมี buff ของผมนะที่เพิ่มพลังป้องกันขึ้นมาเล็กน้อยผม แล้วก็จะมีMove Brotherhood ผมนะ Atlas ผม ซึ่ง skill นี้เนี่ย เมื่อ HP ต่ำกว่า 45%เนี่ย unit นะผมนะ ก็คือตัวละครของเราเนี่ย มันจะเคลื่อนที่มีความคล่องตัวดีขึ้นผมนะ แล้วก็ booster เพิ่มขึ้นนะผม แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันจะเพิ่ม reload นะ แล้วก็ถ้าไม่ตายเนี่ยเหมือนจะแรงขึ้นด้วยผมนะ ประมาณนั้นนะผม ส่วนอาวุธของผมนะก็จะมี 2 อย่างนะในโหมดแรกก็คือ Beam Saber แล้วก็Double Assault Rifle นะผม ก็ถือว่าไม่ธรรมดาผม status ในโหมดแรกเนี่ยก็คือ movement จะสูงมากผมนะ แล้วก็ damage ก็ไม่ธรรมดาผม ผมถือว่าตัวนี้นี่ damage มันจัดจ้านมานะ ดูทุกคนสังเกตดิขนาดพลังโจมตีก็ยังสูงผมนะ เกราะก็ไม่ธรรมดา movement ก็สุดยอดนะผมนะ แล้วก็ทำให้ตายดู เลยครึ่งหลอดเลยผมนะก็ถือว่า น่าจะอะไรอยู่อะ ส่วนในโหมดที่2ของเขาผมนะ อันนี้จะเพิ่มมาละก็คืออาวุธจะมีอยู่ 3 แบบนะ อันแรกคือเป็น Blade Shield Charge ผม แล้วก็ Railgun นะ คือน่าจะเป็น signature ของตัวนี้นะ เรื่องของปืน railgun เนี่ย แล้วก็จะมีBeam Shield ผมนะ Veloz แมทของ USA ผมนะ ได้เป็นปืนพิเศษมั้งของตัวนี้ ส่วน status เนี่ยหายวูบไปเลย <laughs> ก็แต่ว่าอยู่ในช่วงสมดุลนะผมนะ แล้วก็ท่าไม้ตายนี่เปลี่ยนไปนะ คือในโหมดแรกเนี่ยจะเป็นแบบ LE จะเป็นแบบท่าไม้ตายแบบเข้าฉากแล้วเป้าเดี่ยว แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบ LE ผมนะยิงหมูผมเข้าฉาก ก็ถือว่าไม่ธรรมดา ซึ่งไอ้ท่ายิงหมูเนี่ยถ้าเรายิงตัวเดียวมันจะแรงนะ แต่ถ้าว่าเรายิงหลายตัวเนี่ย damage มันจะแชร์กันไปผมนะ เท่าที่สังเกตดู นึกว่าช่วงดึกจะไม่มีคนผมนะลองแอบมาดูก็ยังมีคนเล่นกันอยู่นะเนี่ย <laughs> แต่ว่าเขาจำกัด rank เป็น ABC แค่นั้นเอง อ่ะเรามาดู movement แล้วก็การอาวุธของ Atlas Gundam กันดีกว่านะว่ามีอะไรกันบ้างผมนะเริ่มจากการสับเปลี่ยนอาวุธก่อนแล้วกันผม นี่ผม อันนี้เป็น beam saber นะหมู่แรกนี่สองคือ double railgun <laughs> ใช่ไหม double assault ผมนะ ปืนกลคู่นั่นเองผม ถือว่าสวยงามผมนะ ส่วนในโหมดแรกเนี่ยตัวละครมันจะเดินแบบลอยตัวผมนะเห็นไหม ประมาณนี้ผมนะ ในการเคลื่อนที่ อ่ะ ในการ booster ก็จะประมาณนี้ผมนะ boost ไปข้างหน้าผม ไปด้านหลังนะ แล้วก็ซ้ายขวาผม เอ้ยเวลา boost ซ้ายขวามีเอกลักษณ์ดีแฮะมันเหมือนจะ เนี่ยหมุนตัวรอบนึงนะ <laughs> เท่ดีแฮะ หมุนตัวหลบกระสุนโอ้โหอย่างเท่เลย อ่ะเรามาดูการออกอาวุธกันมาผมนะเริ่มจาก Double Beam Saber เป็นการโจมตีแบบ AOE ผมนะเพราะว่าพื้นมันแตกเองผม คือถ้าเราอยู่ข้างบนแล้วฟันลงมาเนี่ย ศัตรูที่อยู่ข้างล่างนะโดนแน่นอนผมนะ แต่ว่าจำนวนฮิตนี่ประมาณ5ฮิตมั้ง1 2 3 4 5ผมนะ5ฮิตนะผมนะ52ผมนะก็จะเป็นAssault Rifle เนี่ยยิงเป็นชุดผม2ชุดแล้วนะ3ชุด4ชุดหมด reload ผมนี่ มันถือปืนเข้ามาสองข้างยิงพร้อมกันเลยนะ เท่ดีผม เวลาเดินยิง ประมาณนี้เลยผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปลองกับ พวกจีนเอ็กกันดีกว่านะ จะ <laughs> ได้ดูห้ามไม่ตายด้วย แรงเอสผมนะฟัน2ทีด้านหลังครับติดขี้แตก อีกตัวหนึ่งมีไหนอ่ะนี่ไง อันนี้อาวุธ2ผมนะ ถือว่าแรงอยู่นะ ค่อนข้างแรงผมอาวุธ2ถือว่าแรงอยู่ ทำไมตายมาแล้วผมนะ เฮ้ย ทำไมตายย่อ
これは一発逆転の作です。
โอ้โหก็ถือว่าไม่ธรรมดานะมันเหมือนมีการชาร์จอันนี้ด้วยอะ ชาร์จเรื่องของ beam saber ผมนะแต่ว่ามันอันเล็กหน่อยนะ <laughs> ประมาณนี้ อ่ะทีนี้เรามาดูในโหมดที่2กันบ้างผมนะโดยการกด R เองผม กด R ละนี่คือโหมดที่2ของเขาผมซึ่งเราสามารถจะคืนฟอร์มได้นะนี่ แล้วแต่ขนาดแต่มี delay นิดนึงอ่ะ ส่วนการสับเปลี่ยนอาวุธผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ส่วน movement เนี่ยจะเป็นการเดินละจากที่ โหมดที่1มันจะลอยตัวใช่ไหมอันนี้จะเดินละเห็นไหม แล้วก็เหมือนรอบนี้จะมีโล่นะนี่เห็นไหม <laughs> อันนี้คือโล่ผม นี่เวลาเคลื่อนที่มันแปลกๆนะมันเหมือนสไลด์เลย เดี๋ยวลองดูข้างหน้าดูข้างหน้า นี่องค์ประกอบร่างโอ้โห เหมือนเป็นฉากเจ็ตสกีอ่ะฉากเจ็ตสกีผมนะ ที่ถลายตรงหิมะโอ้โหเป็นไง <laughs> ถือว่าไม่ธรรมดาผมนะ มีเอกลักษณ์ดีผมถ้าซ้ายขวาล่ะ ซ้ายขวาประมาณนี้ นี่ผมนะ นี่ซ้ายขวามันจะเบอร์หน่อยนะเพราะว่าผมไม่ได้ปิด motion blur เอ้ยแต่ว่าเวลาซ้ายขวากับหน้าเนี่ยมันจะอยู่เจตมันจะเหยียบอยู่บนเจ็ตสกีใช่ไหมแต่พอเวลาเราถอยหลังเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะ คือถอยหลังเนี่ยใช้เจ็ตสกีมาบังกระสุนได้ประมาณนั้นผมโอเคเรามาดูการออกอาวุธกันบ้างผมนะเริ่มจากนี่เลย <laughs> อาวุธที่หนึ่ง shield charge ของผมนะก็คือใช้ shield เนี่ยพุ่งเข้าไปแล้วโจมตีศัตรูซึ่งเวลาเราใช้เนี่ยมันจะ reload ทันทีนะ แล้วก็ช้ามากด้วย อาวุธที่สองผมนะ railgun นี่ ปืน railgun ผม ยิงไปชาร์จไปผมนะเอ้ยยิงไป reload ไปผมนี่ คือเห็นเป้าอย่างนี้นะแต่มันใช้ โหมด sniper ไม่ได้ผมพยายามกดละ ต่อไปก็เป็นไอ Veloz ผมนะ เป็นน่าเป็นกระสุนชิ้นพิเศษมั้ง reload นานมาก โอเคเราไปดูอันนี้ดีกว่าห้ามไม่ตายดีกว่า มาดูห้าที่หนึ่งก่อน โอ้โหอย่างแรงผมนะทีเดียวตาย <laughs> ไม่ใช่เพราะว่าเลือดมันเหลือน้อยไง นี่คือ52ผมนะ ยิงไปครึ่งหลอด อารมณ์มันคล้ายๆกับบาซูก้าเลยนะ แต่เวลาผมยิงพื้นอ่ะมันเหมือนจะไม่สะเก็ดโดนมั้ย ไม่โดนนะ ผมลองยิงแบบเฉียดๆดูนะ ไม่มี damage ได้อยู่มี damage อยู่ ไปเป็น53ผมนะ นี่ boost down ผมนะ53ไม่ถือว่าเอาไว้ใช้ให้ศัตรูชะงักได้ผม ว่าไม่ธรรมดานะ เดี๋ยวขอดู51อีกรอบหนึ่ง คือ5ป่วนนะคือ CC มัน53หมดแล้วแหละแต่51เนี่ยผมอยากรู้มีอะไรไหม มี slow ผมนะแล้วก็ทำให้ศัตรูชะงักด้วยผมคือตัวนี้มี debuff 2 ท่านะคือ51กับ53เราไปดูห้าไม่ตายดีกว่านะเยอะๆนี่แหละดี ยิงหมู
これは一発逆転の策です。
สวยอยู่ โอ้โห Amazing ถือว่าไม่ธรรมดานะสำหรับตัวนี้ก็ คือจะบอกว่าไงดี
大丈夫ですか？
มันมีจังหวะหนึ่งของท่าเนี่ยที่เหมือนกับว่ามันมีวงแหวนออกมาด้วย คล้ายๆกับมันมีวงแหวนผมนะ แต่ไม่ใช่ไม่รู้แต่เซอร์เก้ต้องนอนก่อน ก็น่าจะเป็นทั้งหมดนะของตัวนี้ โอเคผมนะก็เป็นไงบ้างครับสำหรับ Atlas Gundam Rank SR ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้เป็นยังไง หลายคนก็อาจที่ชอบนะเพราะว่าตัวละครตัวนี้เรียกว่าตอนที่มันออกมาใหม่ๆอ่ะคือ มันค่อนข้างจะฮือฮาผมนะคือมันเท่อะผมสำหรับผมว่ามันเท่นะแต่ แล้วตัวนี้เป็นไทยใต้น้ำด้วยมั้งเพราะมันเหมือนเอามาสู้ในใต้น้ำอยู่ช่วงหนึ่งผมนะแล้วก็ อย่างว่าแหละเอาคือว่าไปดู <laughs> เองแล้วกันนะสำหรับคันเดอร์โบผม ในส่วนของการเล่นนะผมนะผมจะบอกว่าตัวนี้มันมีเอกลักษณ์ที่ ค่อนข้างแบบคล้ายๆกับสไตล์นัวคือลีลามันเยอะผมนะไม่ว่าจะเป็นการ บูทซ้ายขวาแล้วก็มีการแบบคล้ายๆแบบผิวหลบหน่อยแล้วก็ในโหมดที่2เนี่ยในโหมดนี้ผมนะไอในโหมดนี้มันมีเอกลักษณ์มากก็คือตอนที่มันบูทเนี่ย เป้าเหมือนตัวละครมันจะตัวเล็กลงผมนะเวลายิงมันเหมือนจะเล็งหามันยากมาหน่อย ก็ได้เปรียบนะก็ถือว่าได้เปรียบ ส่วนถ้าการโจมตีส่วนใหญ่เนี่ย เท่าที่สังเกตนะมันจะเป็นสาย physical ผมนะสายพวกกายภาพมากกว่านะ ก็เหมาะสำหรับทะลวงพวกที่มีไอฟิลอ่ะประมาณนั้นนะผม ก็ดีอยู่ แล้วก็ถ้าไม่ตายทั้งสองท่าเนี่ย สวยทั้งคู่ผม สวยทั้งคู่อันนี้ตอนที่มันตีลังกามันเหมือนจะมีว่าคล้ายๆแบบตัวแหวนออร่าออกมาด้วยนะเท่อยู่ส่วนอันเนี้ยท่าบินเซเบอร์เนี่ยก็สวยอยู่ครับผมนะประมาณนี้เลยผมโอเค ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจผมนะก็ลองหยิบไปเล่นดูแล้วกัน <laughs> แต่ว่าเขาว่าตัวเนี้ยมันมีสิทธิ์ที่เราจะแลกจากกิจกรรมรายเดือนได้ไงก็ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์จับได้อยู่ผมไม่ ก็ลองไปสุ่มเปิดดูผมนะ rate ก็ค่อนข้างโหดอยู่โอเควันนี้ก็คงไม่ได้จะฝากนะงั้นขอให้คนสู่การเล่นเกม SDG ผมวันนี้ก็ลาแต่เพียงนี้จ้ะบ๊ายบายครับผม รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นหวัดนะ <laughs> พอพูดทีไรแล้วเหมือนกับมีอะไรติดคอ
ความรักที่เรามีอยู่ส่องประกายสาดไปที่ฟ้าฟ้าไกลโลกที่เจอตอนนี้แม้ว่ามันเลวร้ายก็จะทลายลงไปด้วยรักที่เรามี